อ่าพูดถึงรูปร่างของเราหลายคนยกให้เป็นแบบว่าไอดอลจริงๆกับตรงนี้หนูรู้หนูหนูสัมผัสได้ถึงตรงนี้อยู่แล้วแหละเนาะอืม
ค่ะ ขอบคุณทุกคนมาก
อืม
ๆ ค่ะ แล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่เอ่อ
อืม
ใครก็ตามที่มียิป หรือว่ามีคนอื่นก็ตามที่เป็น idol ในการที่จะดูแลตัวเองทางด้านสุขภาพ
อืม อืม
หรือว่าด้านการออกกำลังกาย
อืม
ก็คือยิปถือว่า
อืม
support ทุก ๆ คนแล้วก็ดีใจมากที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกคนแบบดูแลตัวเอง
อืม อืม อืมเออคนเข้ามาถามแรงเออเป็นแรงบันดาลใจคนเข้ามาถามเยอะไหมว่าเกี่ยวกับเรื่องหุ่นเรื่องอะไรของเราอะไรอย่างเงี้ย
ถามอยู่ตลอดเรื่อย
เออ
ๆ เลยค่ะใช่ค่ะ
เออเออเรามีคำแนะนำบอกเขายังไงบ้าง
ก็ตอบตามตรงเหมือนเหมือนเดิมเลยค่ะว่า
อืม
ก็ต้องมีการออกกำลังกายด้วย
อืมอืม
แต่ว่ายิปอะก็จะเน้นเรื่องการทานอาหารมากกว่าจริง ๆ
อืมอืมอืม
แล้วก็จะไม่ได้กินแบบ ไม่ได้กินอาหารที่มันคลีนจัด
จ้ะเออ
มาก ๆค่ะ แต่ว่าก็จะเลือกกินที่มันครบ แล้วก็ตามตรงเลย
เออ
ก็คือเน้นโปรตีนเยอะเป็นหลักค่ะ
อืมอืม
แล้วก็เลี่ยงของทอดเท่านั้นเอง
ค่ะด้วย ด้วยไลฟ์สไตล์เราเป็นคนที่ชอบทะเลมากๆอะไรอย่างเงี้ยบิ่กินี่ตลอดเวลาคนแซวไหมว่าแบบมีเสื้อผ้าไหมอะไรอย่างเงี้ยคนแซวไหมลูก
ใช เคยค่ะ ก็คือส่วนใหญ่เขาจะแซวว่าแบบ
เออ
เอ่อ พี่ต้อง ต้องมีบ้านอยู่ที่ทะเลแล้ว อะไรประมาณนี้มากกว่าค่ะ
<laughs> เออซึ่งเราก็ต้องทำแล้ว
ซึ่ง เราก็อยากมี
<laughs> แต่ว่ายัง
แต่จะให้เราอยู่ทะเลตลอดเวลาก็น่าจะไม่ไหว มันก็ร้อนมากค่ะใช่
เออเออแต่ว่ามีคิดไหมว่าเรือนเรือนหงเรือนหออาจจะแบบว่าสักหลังนึงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็บ้าน
เออ
ก็คือยิปอะอยู่กับแฟนมาหลายปีแล้วค่ะแล้วก็บ้านที่อยู่ด้วยกัน
จ้ะ ค่ะ
ก็คือ
อืม
ถือว่าเป็น ถือว่าเป็นเรือนหอแล้วใช่
อืมอืมอืมอ่ะอย่างเรื่องรูปอย่างเงี้ยหลายคนแบบชอบรูปยิบมากเวลาลงอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีคนแบบว่าอาจจะบอกว่าเอ๊ะยิบตุงหรือเปล่าเอวขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะชี้แจงยืนยันหน่อย
ค่ะ อืม ค่ะ อุ๊ย บางรูปก็ตุงนะคะ
ก็มีเหรอ
ใช่ มีค่ะ เพราะว่าบางวันน่ะ คือเรา เราไม่ได้สวยแบบเพอร์เฟกต์หรือเป๊ะทุกมุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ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 
แต่ว่าเรา เวลาเราตุงอะ เราก็บางรูปก็ตุง บางรูปก็ไม่ได้ตุงค่ะแต่รูปที่ตุงอะ
อืม อืม
เราจะแบบตุงอยู่บนพื้นฐานของความยังเป็นความจริง
เออ
ใช่ค่ะ
เออ
มันเหมือนกับบางมุมเพื่อนถ่ายอะ
เออ
หรือแฟนถ่าย อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราจะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ทำไมมุมนี้ตัวหนาจัง มุมนี้ดูอ้วนจัง
อืม เออ
เราก็จะกลับมาดูว่า เฮ้ย ถ้าตัวเราจริง ๆ อะ มัน <tsk> มันยังไม่ได้เป็นแบบในรูปที่มันดูแบบตัน หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นแค่มุมกล้องที่ทำให้เราดูไม่ค่อยดี
จ้ะเออ ค่ะ เออ
เราก็จะแบบ เออ ขอแบบนิดหนึ่ง
แก้ไขนิดนึงเออเออหลายคนจะมองว่าเออแบบตุงภาพสมัยนี้ยิบมองมีแนวคิดยังไงบ้างคะกับผู้กับการแต่งภาพเออ
นิดหนึ่ง อะไรอย่างงี้ อืม การตุงรูปเหรอ ยิบว่าก็มัน ถ้ามันไม่ได้ทำไปด้วย เอ่อ เจตนาที่เหมือนจะแบบทำร้ายใคร หรือทำให้ใครเดือดร้อน
เออ
หรือหลอกลวง
อืม
อะไรที่มันแบบเป็นเจตนาที่ไม่ดีอะค่ะแล้วคนที่ทำอะเขามีความสุขกับตัวเองจริง
เออ อืม
ๆ อะ
อืม
ยิบว่าก็ทำไปเหอะแต่ถ้าเกิดว่าการตุงรูปอะค่ะ
เออ
แล้วมันทำให้เขารู้สึกแบบ ไม่มีความสุขกับตัวเองบางคนน่ะอาจจะมีนะคะที่เหมือนกับว่า
จ้ะ อืม
เอ่อ พอเขาตุงรูปเยอะ ๆใช่ไหม แบบใส่แอปอะไร
อืม
แบบแต่งหน้าก็เหอะ
อืม
แล้วมาเจอตัวจริง แล้วคนทักว่าแบบ "เฮ้ย ทำไมตัวจริงไม่เหมือนในรูปเลย" อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเขารู้สึก อ่า ถ้าเขารู้สึกแบบไม่มั่นใจและเสียใจอะ
ค่ะ
อันเนี้ยก็คือยิบไม่ค่อยสนับสนุน
เออ
แต่มันมีนะ ยิบเคยเห็นบางคนเขาให้สัมภาษณ์ว่าเหมือนแบบ
อืมอืม
เออ โดนทักว่าตัวจริงไม่เหมือนในรูปเลยแบบตุ๊งรูปใช่ไหม
เออเออเออ
อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เหมือนแบบตอบด้วยความมั่นใจว่า "เออ ใช่ ฉันตุ๊ง แบบไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าฉันรู้ว่ามันไม่เหมือนตัวจริง เพราะว่าฉันเห็นก่อนเธออีก
เออ <laughs> เออสุดท้ายแล้ว
เพราะฉันเป็นคนตุงรูปฉันเอง" อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบ
สุดท้ายมันอยู่ที่ความมั่นใจของเรา
มันอยู่ที่ attitude ค่ะ
เออ
แล้วก็จริง
อา
ๆ มันก็ ก็อยู่ที่เจตนาแหละถ้ามันทำไปด้วย
อืม
ด้วยความสุขของเขาในพื้นที่ของเขา
อืม อืม
ยิบว่ามันก็โอเคนะ
อืม อืมค่ะอ่าอัปเดตงานแต่งสักหน่อยเนาะเป็นยังไงบ้างคืบหน้ายังไงบ้างลูกเออ
ก็ทำไปเหอะ ค่ะ ก็ตอนนี้น่าจะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ แล้วก็งานส่วนใหญ่ก็คือทำกันเองเสียส่วนใหญ่ด้วยกัน
ค่ะ อืม
<tsk> คือพอดีว่างาน สโกป มันค่อนข้างเล็ก
อืม
ค่ะ แล้วก็เป็นงานไพรเวต เหมือนกับมีแค่ครอบครัวกับเพื่อนสนิทมาก ๆจริง
อืมอืมอืม
ๆคือมันแค่แขกสูงสุดสามสิบ
อืมจ้ะเออ
คนเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างอย่าง location เป็นทะเลแน่ๆแต่ว่า
เป็นทะเล ใช
สจุดที่จะเลือกเนี่ยคือ
่
ตำแหน่งไหน
มันพิเศษเรายังไงบ้างคะ
เอ่อ จุดที่ทะ เอ่อ จุดที่เลือกก็คือเป็นจังหวัด เอ่อ เป็นเกาะสมุย
ค่ะ
ค่ะก็
เป็นพิเศษยังไงเจอกันครั้งแรกหรือยังไง
ไม่ใช่ ๆ คือเราแค่หาโลเคชันที่เหมือนแบบ
<coughs>
เอ่อ เป็นทะเล แล้วก็ยิบกับแฟนน่ะค่ะจะชอบทะเลที่เป็น เป็นเกาะ จะไม่ใช่แบบประมาณแบบ
อืม
เอ่อ ทะเลที่มีความเป็นเมืองมาก ๆ อย่างพัทยา
ค่ะ
หัวหิน อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
จะชอบแบบ แบบเป็นเกาะไปเลย ก็เลยเลือกเป็น
อืมอืม
เป็นสมุยค่ะเพราะว่าเคยไปเที่ยวที่นั่นกับ
อืม
เอ่อ เพื่อน ๆ ด้วย แล้วก็มีความทรงจำที่ดีกับที่นั่น
อืม อืม
รู้สึกว่าเขา เขาดูแลดี น่ารัก แล้วก็อบอุ่น
อืมค่ะ
ค่ะ ก็พอดีงานที่จัดที่ ที่เกาะอะค่ะ มันเป็นงานที่มีเพื่อนสนิทไปค่อนข้างเยอะเราก็รู้สึกอยากจะให้เพื่อนแบบ
อืมอืม อืม
เอ่อ มีความผูกพันกับสถานที่ที่นั้นด้วย
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ take คอร์สเจ้าสาวหรือยังคะ
ยังเลย
เออ <laughs> มีความตื่นเต้นบ้างไหม
<chuckles> เดี๋ยวไว้ใกล้ ๆ ค่อยเทกแล้วกัน จริง ๆ ไม่ค่อยมากค่ะ
อืม
เพราะว่าอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว แค่อยากให้เป็นวันวันหนึ่งที่รวมคนที่แบบ
อืม
เรา เรารักมาก ๆ จริง ๆ แล้วก็สำคัญกับเราจริง
อืม
ๆให้ไปอยู่พร้อมหน้ากัน
อืม อืม
กินข้าวกัน พิธีก็ง่ายมากๆ
อืม จ้ะจ้ะ
ค่ะ
ชุดเจ้าสาวจะมีความเป็นบิกินี่แล้วแบบคลุมด้วยซีทรูอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
คน คนถามเยอะมาก คนคิดมาก แบบ
<laughs> เออคนคิดแทนคนคิดให้เออ
คนคิดแทนเยอะมากว่าแบบ เฮ้ย งานแต่งยิปคือแบบเพื่อนเจ้าสาวใส่อะไร บิกินีใช่ไหม
ค่ะ เออ
คือทุกคนคิดว่าทุกคนจะแบบบิกินี on the beach ซึ่งแบบ
<chuckles>
ใจเย็นก่อน คือแบบไม่ ไม่ใช่ ยัง ยังมีความเป็นเป็น
เป็นปกติเออ
เป็นปกติอยู่อะค่ะใช
เออแต่ก็คง่น่าจะมีความลายเซ็นของยิปซีอยู่บ้างแหละ
ก็น่าจะมี
เซ็กซี่
มีลายเซ็นของความ
อืม
คือส่วนใหญ่ยิบ ยิบจะเน้นแบบ อบอุ่นเรียบง่าย
อืมอืม
แล้วก็ minimal ค่ะ
อืมอืมอืมก็อยากให้เป็นงานที่มีความสุขอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะเล็ก
ครอบครัวผู้ชายครับเขาเขายังไงบ้างทางเขาต้องแบบเตรียมตัวเดินทางมาหา
ๆ ใช่ค่ะก็ต้อง
เออยังไงบ้าง
ต้องเดินทางมาค่ะก็เขาก็
อืม
แพลน กันแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มจองตั๋วกันแล้วใช่
อืมจ้ะ
จำนวนประชากรที่ทางฝั่งเขาจะเยอะไหมครับ
ไม่เยอะมากค่ะ น่าจะไม่ ไม่ถึง สิบ คน แล้วก็ของทางยิปก็ไม่เกิน
เออ
ยี่สิบ
อืมกันยายน
ค่ะ กันยาใช่ค่ะ
กันยา
แต่ว่าในสถานที่นี้ก็คือรองรับเพื่อนๆเพียงพอแน่นอน
เพียงพอค่ะ จริงๆสถานที่ก็รับได้เป็นเป็นร้อยอะค่ะ
อืม
แต่ก็เราก็สามสิบเอง
จ้ะ เหลือเท่านี้อ๋อโอเคค่ะขอบคุณมากลูกบริษัทนิดนึงค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ